จังหวัดชลบุรี สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดตัวลูกลีเมอร์หางแหวน รับตรุษจีนวาเลนไทน์ พร้อมกิจกรรม Love and Heng เสริมรัก เสริมเฮง วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เขาเขียว เปิดเผยว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวต้อนรับเทศกาลตรุษจีน และวันวาเลนไทน์ ด้วยข่าวดีเมื่อได้สมาชิกใหม่ ลูกลีเมอร์หางแหวน สร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสวนสัตว์ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เปิดตัวลูกลีเมอร์หางแหวนจำนวนหนึ่งตัวเพศผู้ เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากแม่ชื่ออ่อนหวาน อายุ สาม ปี และพ่อชื่อนิกกี้ อายุ เจ็ด ปี โดยในวันนี้ลูกลีเมอร์ได้ออกมาอวดโฉม กินอาหารร่วมกับฝูง ภายในส่วนแสดงเกาะลีเมอร์หางแหวน และได้รับการตรวจสุขภาพจากสัตวแพทย์ของสวนสัตว์แล้ว พบว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เป็นอย่างดี นายณรงค์วิทย์กล่าวว่าลูกลีเมอร์หางแหวนมักเกาะอยู่บริเวณหน้าอกและหลังของแม่ บางช่วงลงมาเล่นปีนป่ายและแสดงพฤติกรรมซุกซน ตามกิ่งไม้สร้างความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับผู้เข้าชมเป็นอย่างมาก ปัจจุบันสวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีลีเมอร์หางแหวนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ตัว นอกจากนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังจัดกิจกรรมพิเศษ Love and Heng ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนและวันวาเลนไทน์ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อร่วมเฉลิมฉลองความรักความสุข และความเป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยว ภายในงานพบกิจกรรมสุดพิเศษมากมายอาทิ จุดถ่ายรูปเช็คอิน ม้าทองแห่งโชคลาภ เสริมสิริมงคล รับความเฮงตลอดปีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย หรือปีม้า รับส่วนลดค่าเข้าชม สวนสัตว์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะผู้ใหญ่สัญชาติไทย กิจกรรมพิเศษสำหรับลูกค้าจำนวน ยี่สิบ คู่ เพียงถ่ายภาพคู่เช็คอินที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และแชร์ผ่านโซเชียลมีเดีย ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของที่ระลึกสุดพิเศษ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ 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 ต่อ สอง หนึ่ง สาม นิราชทิพย์ศรีข่าวภาพจังหวัดชลบุรี ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน